ป๊าสอนตั้งแต่เริ่ม ใครอยากสุขภาพดี หนึ่งสองสาม
สวัสดี คนไหนอยากจะสุขภาพดี ไอ้จำเพาะอันนี้ก็ล้านสี่แสนกว่าคน เอออย่างเดียวนะแล้วนอกนั้นก็ ล้านกว่าเหมือนกันก็สองล้านกว่าเกือบสามล้านอ่ะ ไม่ดังไม่ดังอย่าบอกว่าดัง ก็มีคนทักได้อย่างไป ไปที่ห้างห้างอะไรเนี้ย เฮ้ยอันไหนป้าเนี่ย ป้าเนี่ยเราก็ ป้าไหนวะ เขาบอกคุณนี่แหละทำตามป้าโอ้ถ้าทำตามป้าก็ใช่ถ้าป้าเฉยๆไม่ใช่นะเสร็จแล้วก็ เออแล้วก็เราก็ดีใจคุณทำหรอคุณก็ทำสิเขาบอกเมืองนอกอ่ะเขา เหลาจะตาย แล้วก็ออกกำลังกายอย่างนั้นนี้เขาก็แชร์ให้คนอื่นเขาดูว่าอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็ได้เราก็บอกโอ้ยดีใจเลย เราเราไม่อยากเอาตัวเองว่าดังหรืออะไรแต่เอาตัวเองว่าเราช่วยเขาได้เราดีใจ ถ้าเราเห็นว่าเราทำแล้วเราได้ดีจริงๆ เราก็อยากใจคนอื่นเขาดีเหมือนเราอะนะ อย่างน้อยที่สุด ถ้าเขาร่างกายเขาแข็งแรงเหมือนเราเรายังดีใจเลยร่างกายเราแข็งแรงไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปเสียเงินใช่ไหมเราดีใจ แล้วอยากจะให้คนอื่นเขาดีใจเหมือนเราบอกเขาแข็งแรงเขาไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปอวดนู่นนั่นนี่เขาออกกำลังกายเหมือนเราเขาก็แข็งแรงเหมือนเรา แล้วเขาเขาก็มีความสุข เราก็มีความสุขใช่ไหม